ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto tech engineering ของผมอีกครั้งวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับยานยนต์ที่เป็นทั้งความลับและความเซอร์ไพรส์จากโลกยานยนต์ นั่นคือ Subaru Motorhome ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นโครงการที่เงียบๆแต่เริ่มได้รับความสนใจมากขึ้น และมีแผนจะพัฒนาให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นในปี สองพันยี่สิบหก ถ้าคุณเป็นคนที่ติดตาม Subaru มาตลอดคุณคงรู้ดีว่าพวกเขาเชี่ยวชาญเรื่องรถยนต์ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ที่วิ่งลุยทางวิบากได้ดี และมีประวัติที่น่าทึ่งในสนามแข่งแรลลี่ แต่ถ้าผมบอกว่าตอนนี้ Subaru กำลังก้าวเข้าสู่โลกของรถบ้านหรือ motorhome ล่ะ ใช่ครับรถบ้านเต็มรูปแบบที่มีพื้นฐานจากวิศวกรรมระดับตำนานของ Subaru แม้ว่าแบรนด์ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ แต่มีรายงานภายในและภาพรถต้นแบบที่ถูกทดสอบแบบลับๆ ในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งชี้ให้เห็นว่า Subaru กำลังทำอะไรบางอย่างที่ไม่ธรรมดา motorhome ปี สองพันยี่สิบห้า คาดว่าจะถูกสร้างบนพื้นฐานของ Subaru Ascent ที่มีการปรับโครงสร้างเพื่อรองรับส่วนของบ้านพักบนล้อ และแน่นอนว่ามาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Symmetrical เอ ดับเบิลยู ดี ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการผจญภัยนอกถนนและการท่องเที่ยวแบบ off-grid ไม่ใช่รถบ้านขนาดใหญ่เทอะทะที่หาที่จอดยาก แต่มันถูกออกแบบมาให้ขนาดกระทัดรัด ขับง่ายและพร้อมลุยทุกเส้นทาง ต้นแบบในปี สองพันยี่สิบห้า มีการออกแบบที่ชาญฉลาดมีห้องครัวเล็กๆ เตียงนอนสำหรับ สองถึงสี่ คนและการจัดสรรพื้นที่ภายในที่มีประสิทธิภาพ ไม่ใช่การออกแบบที่ใหญ่โตแต่เป็นการใช้พื้นที่อย่างชาญฉลาด เฟอร์นิเจอร์พับได้ช่องเก็บของอเนกประสงค์และระบบพลังงานที่รองรับแผงโซลาร์เซลล์ก็เป็นจุดเด่นที่คาดว่าจะมี รายงานบางแห่งยังระบุว่า Subaru อาจมีเวอร์ชันไฮบริดหรือ Plug-in Hybrid ให้เลือกเพื่อประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยมลพิษ เหมาะกับนักเดินทางที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม แต่จุดที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่าคือในปี สองพันยี่สิบหก เพราะนั่นคือช่วงเวลาที่ Subaru ตั้งใจจะพัฒนาให้กลายเป็นโมเดลที่พร้อมผลิตจริง มีการคาดการณ์ว่า motorhome ปี สองพันยี่สิบหก จะมาพร้อมกับระบบช่วยขับขี่ ไอ ใช้รุ่นใหม่ล่าสุดแบตเตอรี่ลิเธียมขนาดใหญ่ขึ้น และอาจรวมเข้ากับแพลตฟอร์มรถไฟฟ้าของ Subaru ในอนาคตลองนึกภาพว่าคุณขับรถที่ให้ความรู้สึกเหมือน Subaru Forester แต่เมื่อจอดแล้วสามารถกางออกเป็นบ้านพักเคลื่อนที่เล็กๆ ได้นี่คือวิสัยทัศน์ที่ Subaru กำลังมุ่งไป Subaru เป็นแบรนด์ที่ชอบเก็บรายละเอียดลับๆ ในการพัฒนานวัตกรรมและรถบ้านรุ่นนี้ก็เช่นกันแม้จะยังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการจากบริษัท แต่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่เบื้องหลังนั้นน่าสนใจมาก ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่หลงใหลในวิศวกรรมยานยนต์ที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริงในการผจญภัย ต้องติดตามข่าวนี้ให้ดีปี สองพันยี่สิบห้า อาจเป็นแค่การเริ่มต้นแต่ปี สองพันยี่สิบหก อาจเป็นปีที่ Subaru พลิกวงการรถบ้านอย่างแท้จริงขอบคุณที่รับชม Auto tech engineering อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวลับๆในโลกของยานยนต์นะครับ